การอ่านทำนองเสนาะ บทอาขยาน พระอภัยมณี ตอน สุดสาครเข้าเมืองการะเวก บัดเดียวดังอ่างเองวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุ้ง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเท่า วันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจ คน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่ง ช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลานนาง รู้สิ่งใด ไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับ ตา